คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นร้อยบนนะครับ เด่นร้อยบนนะครับ ที่มีดวงดาวหนึ่งดวงนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ โดยสูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่1 กุมภาพันธ์ 64 นะครับสถิติ 13 งวดติดนะครับ 13 งวดติดเรามาดูนะครับ ในส่วนของการคำนวณว่ามันคำนวณกันยังไงนะครับ ในสูตรนี้ โอเคครับ เรามาดูนะครับ1 กุมภาพันธ์ครับที่ออก 912 307 2ตัวล่าง97 นะครับเราหลักร้อยรางวัลที่ 1 เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่ 1 คูณด้วย 2 บวกด้วยนะครับหลัก 10 ของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 หลักร้อยของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 คูณด้วย 2 แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 2 นะครับก็เป็น 3 2 6 ก็คือ 6 6บวก0 6บวกด้วย2 2 4บวกด้วย4บวกด้วย 8 ครับ บวกรวมกันได้ 18 18บวก1คงที่ครับเป็น 19ใส่ 9 9บวก2ครับ9บวก2 9 4 11ใส่1 1บวก5คงที่เป็น 6 6บวก9ครับ 6บวก9ก็เป็น15ใส่5 5บวก3คงที่เป็น8 8บวก5เป็น13ใส่3ได้91658 91658ครับเรามาดูนะครับตัวเลขใดจะเข้ามาในหลักร้อย91658ครับเลข6ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับเราโฟกัสที่หลักร้อยนะ16กุมภาพันธ์ครับ16กุมภาพันธ์ คำนวณในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่1ได้350 927 350 927นะครับเรามาดู350 927 1มีนาคม64ออก1มีนาคม64นะครับออก5 3 8 2 7ออก73 538เลข5ครับมาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ1มีนาคม64เราคำนวณในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่1ได้461 038 461 038นะครับเราดู461 038 16มีนาคมครับออก4 2 2 2 ตัว19 4 2 2 2 ตัว19นะครับ เลข4มาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ16มีนาคม64คำนวณในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่1ได้249 816 249 816นะครับ249816ลองมาดูตัวเลขใดจะมาหลักร้อย249816นะครับเลข2มาในหลักร้อยนะครับรางวัลที่1 1เมษายนออก270 2ตัวล่าง05นะครับ ก็นำมาคำนวณในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่1ได้794 361 794 361นะครับเราดู794361นะครับ16เมษายนออก787 7มาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ16เมษายน64นะครับคำนวณในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่1ได้249816 249816เรามาดู249816เรามาดูนะเลข2เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ เลข2มาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ2พฤษภาคมครับออก501 272 2ตัว18นะครับ272 2ตัว18นะครับ249816เลข2มาในหลักร้อยครับ ต่อมา2พฤษภาคม64คำนวณหลักร้อยได้350 927 350 927 350927ครับมาดู350927ครับเลข5เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ เลข5เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1นะครับต่อมา16พฤษภาคมครับ5 2 10ก็คือ0บวกด้วย4บวกด้วย6 2 12ก็คือบวกด้วย2แล้วก็บวกด้วย5นะครับบวกด้วย5 บวกด้วย5นะครับ ก็เป็น11 11บวก1ที่เป็น12ใส่2 2บวก2ที่เป็น4 4บวก5ที่เป็น9 9บวก9เป็น18ใส่8 8บวก3เป็น11ใส่1 1บวก5คงที่เป็น6ได้2 4 9 8 1 6 2 4 9 2 4 9 8 1 6 2 4 9 8 1 6นะครับ1มิถุนายนครับหลักร้อยมันออก972เลข9เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมา1มิถุนายนครับ9 2 18คือ8บวกด้วย2บวกด้วย1คูณ2 1คูณ2ก็คือบวกด้วย2แล้วก็บวกด้วย3ครับบวกรวมกันได้เท่ากับ15 15บวก1คงที่เป็น16ใส่6 6บวก2เป็น8 8บวก5เป็น13ใส่3 3บวก9เป็น12ใส่2 2บวก3ที่เป็น5 5บวก5ที่เป็น10ใส่0ได้6 8 3 2 5 0 6 8 3 2 5 0นะครับ16มิถุนายน64ออก8 6 1 2 1 7นะครับ8 6 1เลข8มาที่หลักร้อยรางวัลที่1ครับ16มิถุนายนครับเรามาดูนะครับ16มิถุนายน8 2 16ก็คือ6บวกด้วย5บวกด้วย0คูณ2คือบวกด้วย0บวกด้วย7ครับบวกรวมกันได้เท่ากับ18 18บวก1ที่เป็น19ใส่9 9บวก2ที่เป็น11ใส่1 1บวก5คงที่เป็น6 6บวก9คงที่เป็น15ใส่5 5บวก3ที่เป็น8 8บวก5เป็น13ใส่3ได้9 1 6 5 8 3 9 1 6 5 8 3นะครับเรามาดู 9 1 6 5 8 3นะครับเลข5ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ1กรกฎาคม64นะครับ1กรกฎาคม64ครับ5 2 10ก็คือ0บวกด้วย9บวกด้วย0คูณ2คือบวกด้วย0บวกด้วย3ได้ทั้งหมด12 12บวก1ที่เป็น13ใส่3 3บวก2ที่เป็น5 5บวก5ที่เป็น10ใส่0 0บวก9ที่ได้9 9บวก3 9บวก3เป็น12ใส่2 2บวก5ที่เป็น7ได้3 5 0 9 2 7 3 5 0 9 2 7นะครับ16กรกฎาคมครับออก5 6 7 2 5 2ตัวล่างออก70นะครับ เลข7ครับ เลข7มาตำแหน่งของ นี่ครับเลข7มาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมา16กรกฎาคม64นะครับเรามาดู7 2 14ก็คือ4บวกด้วย7บวกด้วย0คูณ2ก็คือบวกด้วย0บวกด้วย8ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ19 19บวก1เป็น20ใส่0 0บวก2ที่ได้2 2บวก5ที่เป็น7 7บวก9เป็น16ใส่6 6บวก3คงที่เป็น9 9บวก5คงที่9 10 11 12 13 14ใส่4ได้0 2 7 6 9 4นะครับ1สิงหาคมครับออก910 2612ตัวละออก69นะครับ เลข2เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ1สิงหาคม910 2612ตัวล่าง69นะครับ เลข2มาหลักร้อย ต่อมาครับ1สิงหาคม2คูณ2เป็น4 4บวก0ได้4 4บวก3 2 6บวกที่6บวกได้7ครับ ได้ผลรวมเท่ากับ17 17บวก1คงที่เป็น18ใส่8 8บวก2ที่เป็น10ใส่0 0บวก5ได้5 5บวก9เป็น14ใส่4 4บวก3คงที่เป็น7ใส่7 7บวก5คงที่เป็น8เป็น9ใส่9ได้805 805 472 805 472แล้วก็มาดูครับ805 472นะครับ805 472นะครับเลข7ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยนะครับเลข0ก็เข้ามาหลักหน่วยด้วยแต่โฟกัสที่หลักร้อย17มกราคม64นะครับเรามาดูนะครับสักครู่ครับ สักครู่นะครับ โอเคเรามาดูกันครับ7 2 14ก็คือ4ก็คือ7 2 14ก็คือ4 4บวกด้วย2 4 5เป็น สักครู่นะครับผมดูว่าบวกให้มันตรงหลัก โอเค7 2 14คือ4บวกด้วย2 4บวก2เป็น6 6บวกด้วย6 2 12 6 4บวก2เป็น6 6บวกด้วย2 6 7เป็น8 8บวก6 8บวก6 8 9 10 11 12 13 14เป็น14ได้ผลรวม14ได้14ทดไปสักหน่อย14 14บวก1คงที่ครับ14บวก1คงที่เป็น15ใส่5 5บวก2ที่เป็น7 7บวก5คงที่เป็น12ใส่2 7บวก5คงที่เป็น12 2บวก9 2บวก9เป็น11ใส่1 1บวก3คงที่เป็น4 4บวก5คงที่ 4บวก5คงที่เป็น9โอเค ตัวเลขใดจะมาในตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ โอเคครับจะได้เลยครับ ได้572149นะครับ ตัวเลขใดจะมานะครับโอเค นะครับ อันนี้เป็นสูตรของเด่นร้อยบนนะครับสถิติ 13งวดติดครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยในสูตรต่างๆที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ลง Facebook ด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับ รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวย โชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ